คือของ หนึ่งสวัสดีด้วย นั่นบ่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับผม
สวัสดีครับผม
ทินกร ชาแนลนะครับมื้อนี้
ตุ้ยนุ้ย ชาแนล ครับผม
นะครับผมมื้อนี้มา มาขอบคุณเอฟซี
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกคน
นะครับผมทุกคนนะครับที่
ที่สนับสนุน
สนับสนุนทินกรจนสร้างรายได้ได้นะครับผมใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อนะครับผมที่ ให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้อง รอผู้ชมครับผมก่อนเดินทางไปนะโอ้ ผู้ชมมาแล้วก่อนเดินทางนะครับพี่น้อง ก่อนเดินทางไป นครพนมครับผมอำเภอเรณูนครโอ้ยี่สิบสองท่านสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม เป็นงานรับเชิญแม่นบ่
แม่นครับรับเชิญ
มีมีผู้ใดแหน่ครับ
มีผมมีเผิงหน่อยแล้วก็มีอ่า
พี่แคทมี่บ่
แคทมี่แล้วก็พระพาวครับผมบอสไปสามสี่คนครับ
สี่คน กับแดนเซอร์อีกประมาณห้าหกคน
ครับแดนเซอร์อีกหกคนนะครับมื้อนี้นะครับผมโอ้สี่สิบคนครับสี่สิบเจ็ดคนสวัสดีครับสี่สิบแปดคนสวัสดีครับพี่น้อง ดูคอมเมนต์นะครับผม ยินดีด้วยนะครับผมโอ้ขอบคุณครับ
ดีจ้าบ่าวทินกร คืนนี้มีไลฟ์สดบ่คืนนี้มีไลฟ์สดบ่
ก็
อันนี้บ่แน่ใจคือกันครับเพราะว่า
บ่แน่ใจเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเบิ่งสถานการณ์ก่อน
เพราะว่าเป็นงานรับเชิญนะครับผมบ่
มันเป็นรับเชิญในในในร้านมันเป็นร้านนะครับ
เป็นร้าน
มีทั้งสองหนาวว่าลูกกะหนาวอยู่
เมื่อคืนน้ำบ่อาบครับ เมื่อคืนเราน้ำบ่อาบอีหลีเดะ หนาวแรง
หลังจากมาล้ำจากเพชรจกตาครับแล้วฝนบอกเทลงมาบักยางคักเนาะ
ฝนตกฮอดตี
โอ้ยจนว่า
ฝนตกฮอดตีสาม
เนี่ย
ตีสามตีสี่
ครับ นะครับ ปิดเสียงเลย
มื้อนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดขอบคุณเอฟซีทุกคนที่สนับสนุนให้กับ
ขอบคุณขอบคุณเอฟซีทุกคนที่สนับสนุนทินกร ชาแนลนะครับผม ใช้เวลาไม่ถึงเดือนพี่น้องนะครับก็เปิดสั่งได้เลย
โฆษณาเข้าแล้วเดะ
โฆษณาพี่น้องอย่าขามโฆษณาเด้อครับผมเพราะได้ค่าขนม <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับผมโอ้หกสิบสี่ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ดีด้วย
เสียดายพลาดไลฟ์สดจากเพจจกตา เดี๋ยวถ้าเบิ่งกัน
ไอ้นั่นเนี่ยไอ้เพิ่นนั่นอ่าแมนธีรยุทธ์อ่ะเพิ่นเอาลงแล้วครับตอนที่ผมล้ำเรื่องน่ะ
ใน YouTube ก็มีนะครับ
ใน YouTube แมนธีรยุทธ์พิมพ์ก่อนว่าเพิ่นเอาลงประมาณเมื่อกี้แหละประมาณสามสิบนาทีเมื่อกี้ครับ
อยู่ในช่องแมนธีรยุทธ์นี่แหละครับ
หนาวอยู่พี่น้องหนาวอยู่เด้อครับหนาวอยู่ครับ
สวัสดีน้องเต้น้องหนิงใจสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับหกสิบสี่ท่านนะครับ
มื้อนี้ก็มาไลฟ์สดขอบคุณนะครับก่อนสิก่อนเพิ่นสิเดินทางไปไปงานนะครับ
แมน เดินทางบ่ายสามครับตอนนี้เหลืออีกเวลาสิบนาทีเดี๋ยวไหลจักหน่อยแล้วก็
ประมาณสิบนาที
สิเก็บผมก็สิเก็บบรรยากาศการเดินทางไป งานมื้อนี้ว่าออกงานกับบอสเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม คือไอ้หนิงล้ำวันไรโอ้ขอบคุณครับล้ำซาวตาไปเลย <laughs> ล้ำล้ำในผู้เดียวเนาะมันว่ามี ทำนี้ล้ำผมล้ำเลยเดียวปั๊บมันก็ยิ่งยิ่งโตไปเล็กน้อยมันก็ได้อีกเหงาอยู่ได้อีกหลายก่อนอยู่ <laughs> ก็ล้ำได้เติมนึงอยู่แล้วครับ แม่นครับไปงานครับผมมื้อนี้ครับไปงานครับ อยู่ที่
พากันรักษาสุขภาพให้เด้ออากาศเปลี่ยนแปลง
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม มื้อแลงนี่ไลฟ์สดเดี๋ยวผม มันให้คำตอบบ่ได้นะครับ มันเป็น
เป็นงานในร้านนะครับ
งานในร้านหนึ่งมันสถานที่อาจจะคับแคบแล้วก็มันบางคนสิไปไลฟ์มันก็ยากแหน่จักหน่อย
ร้าน
ต้องเห็นเห็นตาคนขับรถเพิ่นบอกอยู่ว่า แต่เพิ่นเตรียมขาตั้งกล้องอิหยังไว้อยู่เดะครับ อันเตรียมไปเป็น
อาจจะไปถ่ายวิดีโอครับเราอาจจะไปถ่ายวิดีโอ
อ่าอาจจะเป็นเก็บภาพรวมๆรวมๆมานะครับ ประมาณนั้น
ฝนอยู่สารคามตกแรงบ่ครับบ้านผมก็อยู่สารคามคือกันล่ะ
อืม
สารคาม
ทำไรสองสาวนี่บ่ไปลำติดกัน <laughs> เอามาไลฟ์สดขอบคุณพี่น้องก่อนครับก่อนเดินทางนะพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ให้ความรักความเมตตานะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จนว่า หกพัน sub แล้วจีหกพัน sub อีกประมาณยี่สิบคนเอ้ยประมาณสิบคน
มื้อแลงนี่ล่ะ มื้อแลงนี่หกพันซับนะ
แม่น หกพัน sub นะครับ
ออกเดินทางจักโมงครับพี่หนิง
บ่ายสามครับ อีกสิบนาทีรอรอที่รอกันกำลังรอกันอยู่ว่ามาขึ้นรถไอ้เบิดนะครับ เมื่อแรงนี่คือสิขึ้นรถบอสแล้ว <laughs> เห็นว่าตาลบอกให้ผมขึ้นรถบอสเป็นไงบุ
น้องตุ้ยมื้ออื่นได้ไปงานกับผู้ใหญ่บ้านบ่ไปอยู่ครับผมพรุ่งนี้ผมเดินทางไปกับผู้ใหญ่บ้านนะครับสองคนนะครับ
แม่น คือนี่ไปเครื่องกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ เมื่อคืน หัวว่าสั่นม่วนหลายสั่นเพชรจกตาเพชรจกตาเนาะ
หัวคักหัวแหน่ดิ เฮ็ดจกตาจกตากันอีหลีเนาะ
ตอนเย็นนี้มีอะไรป่านี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ ถามเพิ่นนะครับเพิ่นสิแจ้งถามเพิ่นนะครับเด้อ
สวัสดีทุกคนนะครับเก้าสิบสองท่านนะครับผมที่กำลังรับชม
แพ้สายตาน้องตุ้ยตาแบบหวานๆเอ้ย
<laughs> คือว่าได้นั่นเนาะ สวัสดีครับผม
มาไหม มีไลฟ์สดบ่นี่เพิ่นถามอยู่นี่นี่
มานี่กันนะ
คืนนี้มีไลฟ์สดไหมนี่ผู้ชมจะร้อยท่านแล้วนี่
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบคือหยังมาชี้แจงมาชี้แจงห้าสิบห้าสิบคือหยัง
เอานี่มานั่งบ่อยู่นี่เด้ เอาหมดเลยครับคุณ
ห้าสิบห้าสิบคือหยังชี้แจงให้พี่น้องฟังแน่
สวัสดีครับผมจำบอกว่าก็เลยนี่นั่งสิ
น้ำทางสดรสจัดจ้าน
อาจารย์สุรจัง อ่าห้าสิบห้าสิบก็คือเพิ่นเบิ่งสถานการณ์ก่อนนะครับ สถานการณ์นั้น ล่างก่อนว่า
สถานที่ประมาณนี้เนาะ
แม่นสถานที่อำนวยบ่
เออแล้วก็
มันใหญ่พอบ่พอได้สดได้บ่นะ
วันนี้รับ เออแล้วก็รับเชิญทั้งสี่คนอาจจะหลายแม่นบ่
แม่นครับมันอาจจะหลาย
การที่จะไปถ่ายเป็นหยังมันก็ยากพี่น้องคือประมาณนี้แหละ
แม่นครับ แม่นครับ
แต่ว่าอาจสิมีเก็บภาพรวมๆมาลง YouTube อยู่
แม่นครับอาจจะเก็บภาพรวมๆมาลง
ลงช่อง
YouTube ลงช่องอยู่นะครับอาจจะแต่ก็ให้ติดตามได้อยู่นะครับ
อ่า
แต่เมื่อนี้ นักร้องมีคนให้นี่สี่คนครับ
ซีกับแคทมี่ครับ
สี่คน
ครับแค่มีคนหนึ่งเสริมบอร์ดนะครับ
ผู้ซ้ายมีผมผู้เดียวครับนอกนั้นมีแต่กระเทยครับ
เดี๋ยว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 
อันนี้กับผู้ชายคือกันเลยนี่
บ่แม่นร้องแหม
อ๋อร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงมีผู้ชายมีผมผู้เดียว
อ๋อ
แต่ว่านอกนั้นมี
เอาแยกเพิงเนี่ยโอ้โอ้
กระเทย
ฟังเราได้จะเผินไง ไปก็ครับไปเตรียมพร้อมนะครับ
ครับผมโอเคอีก
มากินกันครับสวัสดีครับผม
อีกจังน้อยมาเอิ้นเด้อ
ครับผม คุณละจะฝากไปฟ้องบอสคุณละ
แต่พ่อบอสอ่ะแสดงว่าไปช่วยอยู่สินะ
เนี่ย
<laughs> โอเค เดินทางปลอดภัยครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับพี่หนิงสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คู่รักคู่ใหม่ของวงอิหยังน้อบัดนี้
แจ๋ว
คู่ใดน้อบัดนี้
แจ๋ว
พี่หนิงอยู่นาน อย่า อย่าย้านอยู่ย้านเป็นอิหยัง
ยังก็ใส่พี่หนิงอยู่นานๆก็ย่านอยู่ย่านเป็นนี่จันย่านเป็นแหม
พี่หนิงอยู่ โอ
<laughs> อ้ยู่โดนๆนะอยู่นี่โดนเราสิเป็นคือหมู่แหม
เลาบ่เป็นดอก
<laughs> ว่าเป็นกินยาพารารัดแล้ว
<laughs> กินยาแก้แพ้ไว้
ตื้อด้วยไล่ขาผมไปอาบน้ำเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ผมว่าอาบผมบอกว่าผมว่าผมว่าเอาชีวิตผมไปเสี่ยงกับน้ำขันสองขันนี่หลี
เลา เลาบ่ไปอาบไหม <chuckles> น้ำบ่อาบซ้ำ
ตายโคโลไม้จะไหนเมื่อเช้าไปเอาบางสวยๆนี่บางอาบบางนึงนี่ผมก็ยังเอาโทรศัพท์มาให้ตู้นี่เลยนี่เด้อเบอร์ผู้เฒ่าเบอร์พ่อเบอร์แม่สะดอก
ฝากความไว้แล้วเนาะ <chuckles>
ฝากความไว้เลยว่าขันผมช็อกอยู่ในห้องน้ำไปคือโทรเอิ้นพี่โอน้องเลยมาเอาผมกลับบ้าน
ว่าซั้น
<laughs> ขำเด้อพี่น้องเด้อขำขำเด้อ ไปงานเชิญตอนไหนครับ อีกจังน้อยก็เดินทางแล้วครับจังน้อยอีกจังน้อยเดินทางนะครับ
ประมาณบ่ายสาม
น้ำตาลไปเปลี่ยน
เปลี่ยน
หลังคามาไหมที
เปลี่ยนหลังคาใหม่เลาไปตัดผมใหม่ตั่ว
แมนแมนแมนพี่น้อง
สวัสดีน้องหนิงตุ้ย
พี่หนิง
ตุ้ยนุ้ยน้องตาล อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม
ครับ ทุกกำลังใจเด้อนะครับ
ฉีดยารัดไว้แหน่เด้อสิเป็นคือ
หวานแท้หวานแท้เอาสั่นว่าเนาะ
อั่น ฉีดยา ฉีดยารัดไว้แหน่สิเป็นคือผึ้งน้อยเดะบัดนี้
ฉีดยาผมผมบ่ต้องใส่เข็มฉีดยาครับรุ่นนี้คือ กินยาพาราสองเม็ดพอ
เข็มฉีดยาก็บ่อยู่ว่าติ
แม่นเอาว่าอยู่แตะฟ้าผ้าก็ยังบ่บุ่มเลย <laughs> เพราะเลินๆนี่เนาะ เดินทางกี่โมงครับเดี๋ยวก็ออกแล้วครับผม
ประมาณบ่ายสามนะครับผม
สามโมงน่ะรถแด่นรถ รถแด่นเดินทางก่อนแต่ว่าผมไปรถบอส
ดูแดนเซอร์
ขึ้นรถบอสยังมาดใหญ่ได้เหมือนขึ้นรถบอสเลย
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
เออเมียนมีใครไปบ้างศิลปินก็คือมีผม เพิ่งน้อย
สอง
แคทมี่
สามสี่
แพรวพราว สี่คนครับ
น้องตุ้ยไปบ่ ผมบ่ได้ไปครับผม ผมเคลียร์งานให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่บ้านพักนี่แหละครับผม ตัดงานโฆษณานะครับ วันนี้ก็จะตัดแล้วก็ส่งเลยครับผม เพราะว่าเพื่อนเพิ่นก็คอมเมนต์มาแล้วมื้อนี้ก็ส่งแล้วก็ผ่านเลยนะครับผม เฮ็ดงานแบบรวดเร็วครับ เพราะว่าบ่รวดเร็วบ่ได้ครับผม เพราะว่างานอื่นงานหน้ากองอยู่ข้างหน้าเต็มอยู่ครับ <chuckles>
แม่นงานหลายงานหลายที่หนึ่งงานหลายได้ครับเนี่ย อูร้อยเจ็ดสิบสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หมดเต็มห้องแล้วสันว่า
โอ้ย มดเต็มห้องเลย
แม่นอยู่ดอกหมดเต็มห้องไอ้หลีไว้กวด <laughs> น้ำกระท่วมพี่น้องฝนตกนี่
หลังคารั่วครับ
ขันโตอีกมื้อนี้ผมกับตัวนี้จะซื้ออันปลานิลกับปลาดุกมาเลี้ยง คือน้ำเต็มห้องแท้มันหัว
ฝนตกบ่ได้ก็น้ำย้อย
ไอ้ตัวนี้บอกพี่บ้านเขาบอกเฮีย
ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ไปบ่พะนะ
ฝากเงินมาลัย ไปกับผู้ใหญ่บ้านให้เป็นกำลังใจน้องหนิง เดี๋ยวเด้อสองร้อย
สองร้อยบาท
โอ้มันโหแล้วครับผมโมโหเลยอันเนี้ย
ต้องถามผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
ผมก็บ่กล้าไปถามในเรื่องจังซี่ผมก็บ่กล้าไปถามแต่คิดเพิ่นว่าสิให้ประมาณแต่ผมมาอยู่ปันเนี่ยหน้าจนสิแลเข้าแลเข้าเลยบ่ทันทางจังนั้นตัก
น่าแลเดะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวไปบอกเราอะไรดอกแต่บ่กล้าบอกนี่ที่นี่ไปบอก
อ๋อ เดี๋ยวเรา
ว่า
เราก็สิเบิ่งอยู่ล่ะ มาลัยออนไลน์นะครับ เวลาเพิ่น เพิ่น อั่น ได้มาลัยออนไลน์จั่งซี้เนาะ เพิ่น เพิ่นก็สิเอามาแบ่งพนักงานทุกคนเลยนะ
พ่อน้องเลตะไปเด้อบ่ได้ไปครับแม่นบ่มื้อนี้ไหม
ไม่ได้ไปครับ
ชัวร์บ่
ถือว่าไม่ได้ไป
เพราะว่าเพิ่นต้องเตรียมเดินทางเข้ากรุงเทพพี่น้องมื้ออื่น
พรุ่งนี้เดินทางช่วงบ่ายนะครับผม ไปงานที่กรุงเทพนะครับ
มาไล่ออนไลน์กับวันที่สามสิบเอ็ดก็มีอยู่เด้มีคนให้อยู่ทั้งทั้งของฝากอิหยังหลายอยู่เสือจังคนอันผู้สาวพิษโลกเพิ่นเอิ้นหยังว่าอุตรดิตถ์เพิ่นเพิ่นแชตมาเมื่อเช้าเพิ่นขอที่อยู่ขอใส่เสือเพิ่นสิซื้อเสือให้โอ้ขอบคุณล่วงหน้าเด้อนะครับขอบคุณทุกคนนะครับพี่หนิงคิดถึงพี่แท้
แต่ละ อีนี่ <laughs>
ตุ้ยบ่ไปนำโอ้ก็ไปจักชั่วโมงเองเนาะสี่ชั่วโมงกลับมานอนนำกันตีสองคือเก่ามื้อนี้
เรา เราไปคราวเดียวบ่นี่
แม่นไปซื้อของแซ่บๆมา
เล่น เล่นจักชั่วโมง ชั่วโมง
ขึ้นเวทีสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มถึง
อ่าถึงห้าทุ่มครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งครับสามคนสี่คนน่ะก็ถือผู้ละประมาณสี่เพลงห้าเพลงนี่ล่ะแต่ผมก็สิถือประมาณสามสี่เพลงกับผึ้งน้อยนะนอกนั้นก็สิเป็นบอสจวดจวดจวดโลด
จวดจ๊าดเลยครับ
อืมชื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านบ่รับเด็กฝึกงานบ่จ้าลูกชายแม่ฝึกงานทางตัดต่อกันอยู่
ช่วงนี้ผม เลาบ่ทันรับอิหยังเนาะ
แม่นครับมันมันทันได้
<laughs> เลาบ่ทันได้ว่าอิหยังจั่งใด
ออฟฟิศบ่ทันแล้วนำ
ออฟฟิศบ่ทันแล้วนะครับผม
แม่นครับ
แต่ว่าในภายภาคหน้าในอนาคตจั่งซี้อาจจะมีนะครับผมเพราะว่า
แม่นแม่นงานเพิ่นหลาย
คืองานมันหลายขึ้นหลายขึ้นซุมื้อนะครับ แล้วบุคลากรที่เฮ็ดงานในฝ่ายนี้ของเรามันก็มีบ่หลายนะครับผม
เอาดีๆแฟนกันแท้ติซั่น
อ๋อ โอ๊ย หมู่เจ้าก็ดายเนาะ หมู่ข้อยหยอกกันซื่อซื่อ
มันเป็นกระแสเรื่องนี้มาจากผู้ใหญ่บ้านเลยนี่
<laughs> อุ๊ย
ก็คือก็คือตุ้ยนุ้ยมาอยู่ใหม่ๆแม่นบ่หนึ่งเฮ็ดช่องให้ผมใหม่เวลาออกงานบัดนี้ผมเฮ็ดหยังบ่เป็นผมต้องแล่นนะตุ้ยนุ้ยอยู่ไสผู้ใหญ่บ้านตุ้ยนุ้ยอยู่ไสจังซี่เอ้าเพิ่นนี่ถามหาแต่ผัวเพิ่นว่าซั่นถามหาแต่ผัวซั่นโอ๊ยตายแล้วผู้ใหญ่บัดนี้แดนเซอร์ได้ยินก็ไปบอกต่อๆๆๆเลยอะไรเงี้ยโอ้สองร้อยกว่าท่านสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีสองร้อยท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออ่านอ่านทันบ่ทันนะครับ
สวัสดีครับผม อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ครับผม
อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ผมตอบทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง
นะครับ
ตอบทุกคอมเมนต์ครับผมผมผมตอบได้บ่ได้แต่ภาษาอังกฤษผมอ่านบ่
ภาษาอังกฤษแล้วมาถามผมอยู่
บ่บ่ได้เด้ครับผมถามตุ้ยนุ้ยเด้ตุ้ยนุ้ยเพิ่นเก่งหลายทางเนาะไปงานรับเชิญหยังจะรับเชิญหยังที่ร้านไหมครับเป็นร้าน
เป็นร้าน
เป็นร้าน
เป็นคือจั่งร้านอั่น
อ่า ตะวันแดงประมาณนี้เนาะ
พวกนี้ล่ะครับ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้มันชื่อร้านเพิ่นน่ะอยู่พีเด้ออำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมผมก็บ่เคยรู้จักร้านเพิ่นจะเป็นจั่งใดเราบ่รู้เนาะแต่ก็ไปในนามที่เพิ่นบอสเรียกตัวให้ไปร้องประมาณนี้นะครับอนาคต
สวัสดีครับผม
อนาคตจะตอนนี้ปีสามจากอนาคตตอนนี้ปีสามอยู่อ๋อที่ว่าเรียนตัดต่อน่ะนะ
อ๋อ ก็ต้องรอรอติดตามผู้ใหญ่บ้านรออัปเดตเบิ่งนะครับผม
หนาวแล้วอย่านอนกอดกันเด้อเสร็จ
กอดผ้าห่มครับ
บ่เบิ่งหม่องนอนผมห่างกันเด้ใกล้กันบ่ได้ย้อนหยังหม่องหม่องหม่องกลาง
มันเปียก
มันมันหัวลงมา
น้ำน้ำมันย่อยลงมาคั่นระหว่างกลางนะครับ
แม่น
เป็นกำลังใจให้ทุกคนจากออสเตรเลียขอบคุณครับผม
พี่โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่หนิงผมคิดถึงพี่นุ้ยมากจนลืมอาจารย์โอบไว้บ้านซั่น <laughs> บ่แม่นอาจารย์อบแล้วอยากงานศพแล้วก็ผมก็คุยกันแล้วก่อนสิมาก็คือว่าได้ไปบ่สิเข้าบ้านพักวันที่ยี่สิบแปดเด้อเบิ่งก่อนเด้ออ้ายผมน่ะอยากงานศพตอนเพราะแต่ว่าอยากงานศพก็จักสิไปนำบ่นำผมตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าขึ้นรถเลยขึ้นรถมาแล้วผมมาฮอดยโสโทรนำผมอ้ายอยู่ไสเนี่ยออกจากโมงพะนะโอ้ยบักปอบมึงเอ้ยกูปาดบ่แห้งแล้วซั่นดอกไปบ้านเชียงไหนมาน่ะมันส่งอยู่
เอฟ ซี น้องตุ้ยพี่หนิงพี่นุ้งหนิง <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> พี่หนิงมีแฟนหรือยังครับยังไม่มีครับยังไม่มีครับอยากมีอยู่แต่ว่ามันมันไม่ค่อยมันหลายอย่าง
นี่เห็นบ่ครับนี่งานใหม่เหรอผู้ใหญ่บ้านแล้วส่งแชทมาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตอบ
อืม
สวัสดีสวัสดีพี่หนิงน้องตุ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเป็นพับอย่างนี้นี่ตัวนี้
หึ
เป็นเป็นพับเพราะอะไร
แม่นเป็นประมาณนั้นน่ะเป็นผับเป็นจั่งซี้แหม
โอ้เป็นพับเออโอ้เป็นพับแมนแมนแมนต้องมีการจองโต๊ะขึ้นอ่ะ
แม่นๆคิดว่านะ
แมนต้องจองโต๊ะสองพันกว่าบาทนี่นะเห็นมันบอกนะชอบคู่นี้มากขอบคุณครับ
ครับพี่หนิงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
โสดครับ
เอ้าโสดอีหลีบ่
นี่ดี
โสดก็โสด
ว่าโสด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 วันนี้เดี๋ยวว่าโสดนี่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 โอ้ยผู้เจ้าขึ้นกระกักเบื้องนี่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 ซื้อเสียคู่ไม่ข่อยแน่
โอ้คันแม่นคันแม่นใส่เสื้อคู่นี่คือสิคือสิแซวคัก
แมน
คือสิแซวคักเลยแหละน้องตุ้ยหน้าใสคักมาอยู่นี่รอรอขอบคุณครับหน้าบ่ได้
สุกหลังใส่จากบาทเนี่ยนะสุกหลังเอ้ย
หน้าบ่ได้ใสญ้อนครีมครับใสญ้อนอั่น
สุกหลังมามามาสุกมาเลยชี้รถมาโหลดเนี่ยค่ารถดอกแก่แล้วพนักโอ้ยว่าแบบแก่ท้อ
ไฟกับกล้อง ทินกรลำเสียงดีคักจกตาบันเทิงศิลป์แม่ติดตามทุกๆคนเด้ลูกปีหน้าแพรวพราวเฮ็ดลำเรื่องต่อก่อนเลยเด้อเสียงดีคัก
ขอบคุณครับ
แต่ว่าเป็น
ผมก็รับซอฟต์ไปนะครับ
เป็นตาเฮ็ดอยู่เดะครับวงเพิ่นก็ถือว่าใหญ่เติบนะครับผม ถือว่าใหญ่
คู่จิ้นมาแล้วโสดจริงหรือเปล่าโสดครับ
โสดทั้งสองเลยครับผมผมก็โสดคือกันครับ
แม่น สิเฮ็ดเพจเด้อพี่น้องสิเฮ็ดเพจเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามเพจนำแน่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนเฮ็ดให้นะครับ เพราะว่ามันมีคนติดต่อผมมาให้โฆษณานั่นโฆษณานี่อยู่ผมบ่อยากเอาลง YouTube เพราะว่ามันเดี๋ยวถูกบล็อกเนาะ
อืม
มันถูกบล็อก ขึ้นเพิ่นเพิ่นถามมาอยู่ว่าก่อนว่าครับ
มี มีคนส สนับสนุนเพิ่นเดะครับ ติดต่อโฆษณามานะครับผม
แม่
แต่ว่า
ให้โฆษณาเว็บ เว็บอ่ะ
เว็บพวกเกมออนไลน์เนี่ยครับผมแต่ว่า
งานเกมออนไลน์พวกหวยไทย
แต่ว่ามันบ่ ที่ ที่สิสามารถเอาลง YouTube ได้
บ่สามารถที่เอาลง YouTube ได้แต่ว่าเอาลงเพจได้หรือ
นะครับ
Facebook ได้ แค่นั้น
แต่ว่าเอาลงเพจจะดีกว่านะครับผม
มากครับมากครับ ถ้าโสดจะจีบจีบเลยครับผมจีบเลยครับ
มามา ลอยกระทงสารคามจั่งสิเจอเนื้อคู่ <chuckles> อำเภอใดน้อสารคาม อำเภอเมืองบ่
เออ
ลอยอยู่ อั่น ริมคลองบ่
สารคามบ้านผมก็ติดอยู่เด้บ้านผมติดสารคามอยู่เด้
ริมคลอง ผมก็คนสารคามคือกันนะครับ
แม่นอันนี้คนสารคามผมมาติดย้อน
คนสารคาม
อำเภอบ้านผมมาย้อนมันย้อนมาทางสารคามทางพยัคฆ์ครับพี่น้อง
มักเด้อบ่าวรุ่นน้องนั่น
ยาสุมีเถอะแฟนที่สี่เจ็ดก็ยังหาบ่ได้อยู่
สี่สิบเจ็ดมีเที่ยวยามใดน้อ สี่สิบเจ็ด
เนาะถ้าแม่นสิหาอีหลีมันได้ มันคิดสิบ่ได้อีหลีคนเข้ามาก็หลายสิบอกให้เลยแต่ว่า มันต้องมันต้องรับการที่เราเป็นอยู่ได้หนึ่งบ่ได้อยู่บ้านสองบ่ได้อยู่นำกันสามมัน หน้าที่การงานก็คือเห็นแหละพี่น้อง
หลายหลายอย่างเนาะ
แม่น
มันต้องเข้าใจหลาย
บอกเลยว่าแม่นเลยล่ะ มันต้องเอาคนที่เขารับเราได้ มัน มาจั่งซี้เขาก็บ่ได้มานำเขาจะอยู่จั่งใดกินจั่งใดแม่นบ่ล่ะอีกอย่างหนึ่งผมสิบ่ทันได้รวยพอที่สิมี มีมีมีอิหยังได้นะครับ แค่เขามาลำบากนำเถาะ
แก๊งเริ่มจาง แก๊งเริ่มจาง ตอนนี้มีงานอยู่ริมคลองแล้วโอ้
เดี๋ยวตั้งชื่อเพจให้ตั้งมาวะ ตั้งเลยครับคือนี่ว่าจะตั้งอย่างนี้
เดี๋ยวสิสร้างเพจให้เพิ่นอยู่ แต่ว่าสร้าง
เพราะว่า
สร้างแล้วมัน มันก็เชิญ เชิญผมเข้าบ่ได้เดะ เพราะว่า
เป็นหยัง
เพราะว่าจำรหัสผ่านบ่ได้แม่นบ่ เพราะว่าถ้าเราสิเชิญคน คนอื่นเข้าเป็นแอดมินนี่เราต้องจำรหัสผ่านได้
บ่ได้เด้
เพราะว่ามันสิให้ใช้รหัสผ่านเดะ
อิหยังนั่น โอ้
สวัสดีซุคนนะครับผม ทั้งสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาเบิ่งมื้อนี้เราก็ บ่มีหยังหลายครับผม ก็มาไลฟ์สดนะครับผม
ขอบคุณ
แสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนพี่หนิงทินกรนะครับผม
ครับผมที่ ที่ให้ความรักความเมตตานะครับผมก็ถึงที่นกรนะครับผมที่ เฮ็ด YouTube ไม่ถึงเดือนนะเปิดรับรายได้ได้ มีโฆษณาแล้ว
มีโฆษณาเข้าแล้วนะครับ
มีพี่น้องครับทุกคนที่เข้าไปเบิ่งก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อนั่นล่ะเป็นคือยอดเงินที่ผมได้ใช้ได้หาได้สิบพอได้หนึ่งพอได้งวดรถสองพอได้ค่าน้ำค่าไฟพอได้ค่าเดินทางเนี่ยพี่น้อง
ค่าน้ำมันเนาะ
หมู่บ้านไปเติมน้ำมันก็ถึงน้ำมันผสมน้ำพี่น้องเอ้ยรถข่อยหัวก็ปกติเนี่ยขี้สวดเขาบอกสร้างไว้ขี้ไว้ตอนที่เราเติมมาเนาะมันขี้เหลือมกระตุกกระตุกมันคือเหมือนมันกับใจน้ำมันไม่เต็มที่ตอนนี้ปกติแล้วมันบูบ
มันบูบ
แห้งเนี่ยปั๊มมาจาก ออกตึกมาเส้นชุมพลน่ะ บอกเลยซื้อปั๊มหรอก
ติดตามอยู่จ้าเว้าดีทั้งคู่เลยนะครับผมขอบคุณครับอย่าลืมเข้าไปติดตามมันช่องผมนำเด้อตุ้ยตุ้ยหนุ่ย Channel
คือนี้ อ่าฝากก่อน
ตุ้ยหนุ่ยแล้วก็ Channel ภาษาไทยนะครับผมช่วงนี้ก็ กำลังสิหาคลิปลงอยู่ครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็เคลียร์งานให้มันแล้วซะก่อนนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
นี่ยังทำเพจหรือยังครับยังไม่ทันเฮ็ดเพจเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบไลฟ์นี้ก็สิผมก็สิให้เพิ่นเลย
จบไรนี่จะเฮ็ดเพจแล้วครับเพราะว่ามีคนติดต่อโฆษณามาครับ ผมก็ต้องเอา ลงเพจ เพราะว่ามันลง YouTube ก็ได้นะครับ
เพจก็สิเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะผมที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะครับผม
งานครับ
สามารถส่งดาวนะครับผมมีโฆษณาคั่นระหว่างคลิปนะครับผมแต่ว่ามันจะต้องผ่านกฎอะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับ
แม่นครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องเพจเนี่ยต้องให้ตุ้ยสอนมันแหละครับ
เพจกับผมอีกก็เลย
แม่นครับ
ได้เลยได้เลย
ติดตามอาจารย์น้องตุ้ยนุ้ยโอ้
ติดตามแล้วจ้าน้องตุ้ยนุ้ย ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับ
โหขอบคุณครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอาอีกจังหน่อยสิได้เดินทางได้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้บ่ายสามยี่สิบนาทีแล้วเพราะว่าผมก็ต้องเก็บของขึ้นรถเพราะว่าผมของผมนี่สิขึ้นรถ คันไหนแต่ว่าเจ้าโตผมน่ะขึ้นรถบอสนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อสองร้อยสี่สิบหกท่านครับผมขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศการเดินทาง ถึงงานแล้วประมาณนี้นะพี่น้องแต่ว่าถ่ายคลิปตอนที่ร้องเพลงบ่ได้ เพราะว่าขอรายได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามีคลิปนึงที่ผมถ่ายตอนที่บ้านนั้น
เช็คซาวด์
เช็ค sound นั่นตอนนั้นคลิปนั้นบ่ได้
มันสร้างรายได้ไม่ได้แล้ว
นะครับ สร้างรายได้บ่ได้เด้อพี่น้องมันจะขึ้นแบบว่าขึ้นโชว์เลยว่าบ่ได้เลยครับ นั่งปลอดภัยจ้าขอบคุณครับทุกคนเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม โอเคครับผมพี่น้องนะครับผมผมกับตุ้ยนุ้ย Channel กาสีฝากพี่น้องไว้ซับนี่นะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้ความรักความเมตตาต่อทินกร
ครับผม
Channel ของเลยตุ้ยนุ้ย Channel นะครับผม
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะผมติดตามทีมงานทุกๆคนในครอบครัวแสงทองฟินแลนด์นะครับผม
ครับผม ครับผม
ก็มีหลายคนนะครับผม
ครับผมขอบคุณทุกคนทุกกำลังแรงใจครับผมอ้าวเดี๋ยวจังเบิ้งบรรยากาศตอนเดินทางนะครับผมว่าผมสิ เฮ็ดจะไหนแน่อยู่ถึงรถบอลนี่เดี๋ยว เอานะครับผมเดี๋ยวว่างๆแล้วสิมาไลฟ์สดให้เบิ้งไม้ได้พี่น้องนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ